มาดูความเคลื่อนไหวในแวดวงบริษัทจดทะเบียนกันบ้างดีกว่านะคะ ตอนนี้พูดถึงเทรนด์ที่คนทั่วโลกให้ความสำคัญคือเรื่องของสุขภาพ แล้วก็ถ้าหากให้เกิดความง่ายดายนะคะก็ต้องมีแอปพลิเคชันที่ครบวงจรค่ะ
ค่ะ
และล่าสุดเลยนะคะทาง BDMS ค่ะ ได้เปิดตัวแอปพลิเคชัน BeDee เป็นแอปสุขภาพแบบครบวงจรเลยนะคะตั้งเป้าว่าขอเป็น number one หรือว่าเบอร์หนึ่งนะคะใน Digital Healthcare Platform ค่ะ โดยทางพันตรีสมิทธประสาททองโอสถ ประธานคณะผู้บริหารบริษัทเฮลท์พลาซ่าจำกัดนะคะ ในเครือของบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชน หรือว่า BDMS ค่ะ เปิดเผยว่า BDMS นะคะได้เปิดตัวแอปพลิเคชัน BeDee แอปสุขภาพครบวงจรหนึ่งเดียวในไทยค่ะ ที่ร่วมมือกับทาง BDMS Wellness Clinic คาริว่า เอส ซี จี สายการบิน Bangkok Airways และองค์กรในเครือ BDMS นะคะ เพื่อให้บริการคนไทยและชาวต่างชาติ เริ่มดูแลตั้งแต่ยังไม่ป่วย ไปจนถึงการปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทุกที่ทุกเวลาค่ะ โดย สาม บริการหลักด้วยกันนะคะ ทั้ง Teleconsultation Telepharmacy และ Health Mall เจาะกลุ่มลูกค้าคนรุ่นใหม่ วัยทำงาน กลุ่มคนรักสุขภาพ ผู้ป่วยโรคต่างๆ รวมถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยนะคะ และในปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คาดว่าจะขยายเพิ่มอีก สาม บริการเลยนะคะ ทั้ง Health Content Health Check Up และ Health Package เจาะกลุ่มลูกค้า บี ทู บี ค่ะ รวมถึงการทำการตลาดแบบไม่แบ่งแยกเจาะกลุ่มลูกค้า Transgender ตั้งเป้าเลยนะคะว่า BeDee แอป BeDee ที่ว่านี้จะก้าวขึ้นเป็น Number one Digital Healthcare Platform ค่ะ
แอปพลิเคชันนี้นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่เราตั้งใจสร้างมาเพื่อดูแลสุขภาพคนไทย ซึ่ง ทุกอย่างที่เกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยจะอยู่ที่เดียวนะครับสาม service แรกที่เราตั้งใจทำมามากๆเนี่ยก็จะเป็น Teleconsultation คือการให้คำปรึกษาทางแพทย์ผ่านออนไลน์นะครับ Telepharmacy นะครับการให้คำปรึกษาเรื่องยาผ่านออนไลน์ แล้วก็ Health Mall ซึ่งการซื้อสินค้าสุขภาพผ่านทางออนไลน์นะครับ อันนี้เป็น สาม ฟังก์ชันแหละแรกที่เราได้เริ่มทำปีนี้ ในปีหน้าเราก็มีแผนที่จะเอ่อออกไปนอกประเทศใน Southeast Asia นะครับ เป้าหมายที่เราอยากอยากมองหาก็ยังหาอยากหา partner ที่ที่ร่วมอุดมการณ์นี้เพื่อที่จะ สร้างสังคมไทยให้มีสุขภาพดีครับ
นอกจากนี้นะคะทาง BDMS ยังได้จับมือกับ partner ด้านสุขภาพค่ะ ทั้งเรื่องอาหารฟิตเนส วิตามิน และประกันสุขภาพ เพื่อให้บริการครอบคลุมที่สุดนะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นเปิดตัว BeDee ค่ะ ทั้งปรึกษาฟรี ส่งฟรี และแจกโค้ดส่วนลดเงินสด หนึ่งร้อย บาท ไม่มีขั้นต่ำนะคะ ใช้ได้กับทุกบริการในแอป เพียงแค่ใส่โค้ด บี ดี พี อาร์ ศูนย์ สาม ตั้งแต่วันนี้ไปถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ
เป็นหนึ่งแอปพลิเคชันนะคะที่ช่วยตอบโจทย์ด้านการแพทย์แบบครบวงจรแล้วค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ไปใช้ได้สำหรับแอปพลิเคชัน BeDee นะคะ
ค่ะ